ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ
โอเคค่ะ ก็กลับสู่สถานการณ์ปกตินะคะ คือเมื่อครู่นี้นี่เกิดเสียงเหมือนดังเหมือนจุด พลุนะคะ ช่วงกลางวันเราก็เลย เอ๊ะ ใครมาจุดควันหลงลอยกระทงอะไรกันนะคะ ผลปรากฏว่าเออไฟไหม้ค่ะ แต่ว่าโอเคค่ะ ก็ดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จัดการไปเสร็จสรรพแล้วอ่ะแล้วก็กลับมาอัดวิดีโอของเรากัน คลิปนี้นะคะเราก็กลับมาที่น้องคนนี้นะคะ ก็ทำเป็นทรงผมของเด็กผู้ชายกันนะคะ ที่เสียงดังเมื่อครู่นี้ไม่ใช่อะไรนะคะ หาตุ๊กตาน้องผู้หญิงนั่นเองนะคะเผอิญ วางไว้แล้วก็ลืมจ้ะอ่ะโอเคค่ะ ก็จะมาทำทรงผมทรงเหมือนต้นคริสต์มาสหยิกๆแบบนี้กันนะคะ โดยขวัญจะใช้ไหมอีเกิลนะคะ สีเหลือง อันนี้จะเป็นเหลืองเอ่อศูนย์สองหนึ่งนะคะอ่ะใครจะใช้ให้เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ก็ตามแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็เข็ม crochet สองหัวแบบนี้สีทอง สามทับศูนย์และ สี่ทับศูนย์ แล้วก็จะมีกรรไกรแล้วก็เข็มเย็บตุ๊กตานั่นเอง ว่าแล้วก็ไปลงมือถักวิกผมกันเลยค่ะ
โอเค ในคลิปนี้นะคะ ส่วนกลางหัวของเรา เราจะไม่ได้ขึ้นแบบตัวของเอ่อน้องผู้หญิงนะคะ ที่จะมีการวนแบบจบสี่คลิปนี้ขวัญจะวนในลักษณะของก้นหอยอ่ะก้นหอยก็คือการวนไปเรื่อยๆ ไม่มีการจบสีนั่นเองนะคะ ก็อาจจะงงสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นผู้ช่วยของเราก็คือเจ้าตัวมาร์กตัวนี้นั่นเอง โอเค ก็ทำห่วงเสร็จแล้วนะคะ เกี่ยว แล้วก็ขึ้นเชือกกระตุก จากนั้นแล้วใส่ลงไปในห่วง แล้วก็ถักตัว X ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืดดึงให้เขาชิดติดกัน คือตอนแรกเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นเหมือนกันแหละ แต่พอตอนจบเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นการถักทั่วไปนะคะ อขออนุญาตซูมนะคะ ก็จะเป็นการเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ลอดผ่านแบบนี้เลย นี่คือการจบสี่นะคะะแต่ในคลิปนี้อย่างที่บอกไป ขวัญไม่ได้จบสี่นะคะ ฟึบขึ้นมา จากนั้นแล้วก็ตวัดไหมใหม่ลอดผ่านเลยก็คือการถัก X นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว mark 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 เพื่อให้รู้จุดเริ่มต้นนั่นเองว่าจะได้รู้อ่ะมาต่อกันในแถวสองนะคะ ก็คือการถักตัว V นั่นเอง V ก็คือการถักซ้ำในจุดเดียวกันสองครั้งนั่นเองนะคะ โอเค ไปละ V ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ V ที่สอง ใครที่ใช้ไหมสีเข้มสีมืดนะคะ ก็อาจจะปวดตาได้นะคะ ก็ค่อยๆดูกันไป สาม สี่ หก สอง สิบสองไหม นับกันด้วยนะคะ จิ้มให้เต็มค่ะ แล้วก็ตวัดปลาย ลอดผ่าน ครั้งที่ห้าและ ครั้งที่หกค่ะ
โอเค
มาต่อกันในแถวที่สามนะคะอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมแต่เวลาถักแล้วเขาจะมีสันเปียนะคะ จิ้มลงในหลักด้านหลังหรือ B L O การถักเส้นหลังนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จับตัว mark มาใส่นะคะ ใส่ตัว mark ทุกครั้งนะคะอ่าการการผิดพลาด เราจะถักเป็นเส้นหลังแบบนี้นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะคะ รอบเลย หก สาม สิบแปดไหม เดี๋ยวนับกันในแถวที่สี่นะคะ ทำไมถึงต้องถักเป็นขาเดียวแบบนี้ เพราะเส้นขาหน้าตรงนี้เราจะเอาไว้ใส่เส้นผมนั่นเองนะคะอ่ะงงไหมเอ่ย เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนท้ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ไป แปดหลักแล้วเนอะเราก็มาในแถวที่สี่ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาตัว mark ออกก่อน จากนั้นแล้วแถวที่สี่เราจะถักเต็มเส้นนะคะ เราจะถักแถวเว้นแถวนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ก็แถวที่สี่เราจะถักไปทั้งหมดสิบแปดหลักไม่เพิ่มไม่ลดนะคะอ่ะแล้วก็ถักเต็มถักเต็มก็คือการแทงเต็ม แบบนี้นะคะ โอเคนับให้ได้สิบแปดหลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในแถวที่ห้าค่ะ แล้วก็หลักที่สิบแปดนะคะ ในแถวที่หนึ่งเออหลักที่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะอะไรคนบอกว่าเอ๊ะทำไม pattern นี้มันไม่เหมือนกับตัวส่วนหัวที่เขาจะหัวริมๆเออจะบอกว่าขวัญถักขาเดียวนะคะทำให้เขาหุบลงนะคะชิ้นงานเขาหุบลงปุ๊บเวลาที่เรา ใส่กับหัวเขาก็จะได้นั่นเองนะคะโอเคก็ถักละหนึ่งค่ะแถวที่ห้าเราจะถัก สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะคะหนึ่งไปละหลักที่สองก็แทงขาเดียวนะคะอ่าทางเส้นหลังนั่นเอง หลักที่สามเราก็จะใส่ตัว V สอง เอ็กซ์ วี ไปแล้วหกครั้งนะคะหก เดี๋ยวนะสอง สี่ หก ยี่สิบสี่ไหมแถวนี้ก็โอ้ค่ะกล้องเวลานับนะคะบางคนก็เอ้ยแล้วฉันจะนับถูกไหมจำได้ใช่ไหมคะว่าตรงนี้คือแถวที่สามที่เราได้ถักขาเดียวไว้ก็สาม
ทีนี้
สี่ แถวที่ห้านั่นเองโอเคต่อมาในแถวที่หกเราถักเต็มจำนวนนะคะก็ถักปึ๊ดหนึ่งขาแล้วเราก็ใส่เหมือนเดิมค่ะแถวที่หกนี้เราจะใส่ สาม เอ็กซ์ วี นั่นเองนะคะหรือสามสิบหลักนั่นเองครั้งที่สอง ครั้งที่สาม โอเคจากนั้นแล้วก็จิ้มจ้า ใส่ V ใส่ V ไม่ใช่ขาเดียวขอโทษทีค่ะเออเนอะอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง วี ไปมากันในแถวที่เจ็ดนะคะเราจะถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดสามสิบหลักนะคะ
ต่อมาครั้ง
ไม่แน่ใจเห็นไหมจิ้มลง เกี่ยวไหมลักษณะคว่ำขึ้นมา พันไหม แล้วก็ลอดออกโอเค สามสิบหลักต่อกันในแถวที่เจ็ดนะคะแถวที่เจ็ดเราก็จิ้มขาเดียวแล้วก็ลอดผ่านแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเอาตัว
โอเค
mark นะคะกลัดไว้ด้วย แถวนี้เราจะถักขาเดียวนะคะ B L O นะคะจิ้มลงเหมือนถักปกติเลยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาพันหัวเข็มควักออก ตัดเส้นขาเดียวนะคะจิ้มด้านหลัง แล้วก็ควักออกดูอีกทีค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะให้ได้ทั้งหมดสามสิบหลักแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในแถวที่แปดแล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบยังคงขาเดียวอยู่นะคะโอเคลอดออกอีกทีหนึ่งอันนี้เราจะถักเต็มจำนวนนะคะเต็มแถวเออเต็มสันโซ่อ่าขอโทษที่ถ้าพูดผิดไปอ่ะก็ถัก เอ็กซ์ หนึ่งค่ะ อึ๊บ กัดไว้ หลักที่สองเราก็ยังคงใส่ตัว x x ตัวที่สามถักไป x ตัวที่สี่ สี่ x หนึ่ง v นั่นเองนะคะ ถักเป็นปกตินะคะ ไม่เพิ่ม ไม่ลดใดๆ เกี่ยวเหมือนเดิมค่ะ ควักขึ้น พันหัวเข็ม ลอดออก จิ้มลง พัดขึ้น เกี่ยวออกอย่าลืมนับหลักกันด้วยนะ
ก็มาใส่ตัว V
จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าถักจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย เราจะต้องใส่เป็นตัว C แต่เราจะไม่ได้ใส่ C ค่ะ เราก็ใส่ V เป็นปกติ จากนั้นแล้วปลดออก โอเค เราได้ส่วนกลางกระหม่อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาบแล้วจะเป็นยังไง โอเค หัวเขาก็จะหลิมๆแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เส้นผมกันค่ะ โอเค คราวนี้เราก็จะมาต่อกันที่ตัวของเส้นผมนะคะ ตามตอนที่เราเริ่มต้นได้เนอะ เราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา จากนั้นแล้วก็ลอดออกก็คือการทำ C นั่นเอง อ่ะ อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครอยากให้เขาสั้นแบบนี้นะคะ ขวัญจะขึ้นทั้งหมด ห้า โซ่ค่ะ แล้วก็วกกลับนะคะ ถักวกกลับนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของตัว C ไปทั้งหมด เอ่อ สี่ สี่ C สี่ตัว C นะคะ ก็วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆเลย แต่ทีนี้ว่าเราอยากให้ยาวกว่านี้นิดนึงนะคะ โอเค เราจบ C ในหลักเริ่มต้นขออนุญาตซูมค่ะ โอเค ก็ซูมน่าจะเห็นแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่เจ็ดค่ะ ขอขึ้นให้ยาวขึ้นนิดนึง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ผมก็จะยาวยาวตรงส่วนด้านหน้าเนี่ยเราจะแต่งกันได้นะจ๊ะ โอเค จากนั้นแล้วให้เห็นกันชัดๆนะคะ หลักที่หนึ่งไม่ถักเราวกกลับมาหลักที่สอง จิ้มลงในหลักที่สอง เกี่ยว เราก็ลอดผ่านให้หมด เราก็จะได้ทั้งหมดหกตัว V สอง สาม สี่ หลักที่ ห้า ยังคง C อยู่นะคะ หลักสุดท้าย หลักเริ่มต้นของแถวนะคะ หลักที่ หก จากนั้นแล้วจำตรงนี้ได้นะคะ ตอนที่เราขึ้นต้น C ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะ โอเค เขาก็จะได้ทรงผมตั้งๆแบบนี้ เว้นหนึ่งหลัก มาจิ้มลงในหลักที่สอง เกี่ยวลอดผ่านค่ะ ลอดออก เป็นตัว C เหมือนเดิม จากนั้นแล้วก็ถักไปตามเดิมค่ะ เจ็ดโซ่ นับกันด้วยนะคะ ก็ถักวนรอบเลยจนกระทั่งถึงตรงนี้ จุดเริ่มต้นนั่นเอง ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค ก็ ถึงแถวที่หนึ่งจบกันไป อย่าเพิ่งงงนะคะ ถ้าส่วนของหัวนะคะ ขวัญจะนับจากตรงนี้ลงมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเส้นผมขวัญจะนับจากล่างสุดขึ้นข้างบน ไม่งงกันนะคะ โอเค ก็เจ็ดโซ่ แล้วก็ถักกลับหกตัว C ก็ผ่านพ้นไปแล้ว ถ้าในกรณีของใครที่ใช้แค่สีเดียวนะคะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนสีนะคะ ตามสไตล์อย่างขวัญนี่ขวัญชอบเปลี่ยนสีนะ ก็อย่าเพิ่งหาอะไรมาเคลี้ยงขวัญนะคะ ขึ้นโซ่สองค่ะ จากนั้นแล้ว จำที่เราขึ้นขาเดียวไว้ได้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ลาก แล้วก็ ซึบ เอา <laughs> ไม่หลุด อ่ะ เอามาอีกทีนึง จิ้มอีกที แล้วก็ชุบ เอาออกให้หมด โอเค แล้วก็ถักค่ะ ก็ในแถวที่สองนะคะ จากเจ็ดโซ่นะคะ กลับมาหกสี่ ก็มาเป็นหกโซ่ กลับมาห้าสี่ สีก็จะเป็นตามนี้นะคะ เดี๋ยวใครสงสัยอยากได้สีอะไร เดี๋ยวขวัญขึ้นไว้ตอนท้ายวิดีโอ โอเคค่ะ อันนี้ขวัญก็มาต่างสีนะคะ ถ้าในกรณีของใครใช้ต่างสี ก็เริ่มต้นก็เว้นปลายไหมไว้สักนิ้วสองนิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นเชือกกระตุก ดึงเขาให้แน่น เดี๋ยวเอาเชือกกระตุกนี้ซ่อนไว้ด้านหลังของปลายผมตอนเย็บเก็บงานนะคะ ก็ตรงไหนก็ได้ค่ะปึ๊บ อ่ะ เหมือนเดิม ลอดผ่าน แล้วก็ขึ้นโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หก โอเค พอขึ้นหกแล้วเหมือนเดิมค่ะ ถอยกลับ คือขวัญถักเศษไหมเยอะไง ก็เลยใช้เศษไหมหลายสีนะคะ ใครจะใช้สีเดียวก็แล้วแต่ตามแต่ผู้ดูกันเลยนะคะ หรือใครจะชอบเป็นสีรุ้งก็จัดไปค่ะนะคะอ๋ออย่าลืมนะตรงนี้นะคะ ต้องให้ได้หกไอ้ห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะหลักที่ห้า อืดอ่ะเมาส์อ่ะ เมาส์ลืม อ่ะ แล้วก็มาที่ตัวฐานเริ่มต้นค่ะ ฟึบ แล้วก็ลอดผ่าน ตรงนี้เราจะผ่อนน้ำหนักมือหน่อยนึงก็ได้นะคะ เอาให้เต็มเส้นนะ อันนี้ไม่เต็มเส้นถอยก่อน มาที่ฐานก่อนค่ะ เกี่ยว ลอด แล้วก็ผ่อนน้ำหนักมือนิดนึงนะคะ เว้นหนึ่งหลักเหมือนเดิม แล้วก็ถัก คือยิ่งสูงนะคะ ตรงนี้ก็จะยิ่งลดลงเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะชิโดชิเด ตามสไตล์แบบเท่ๆนั่นเอง อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถักหกโซ่ห้าตัว ซี ค่ะ มาต่อเส้นผมแถวที่สามนะคะ โอเค ขวัญก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นเชือกกระตุกก่อน เปลี่ยนสีไหม ใครไม่เปลี่ยนก็ถักลากโซ่ต่อขึ้นมาได้เลย อันนี้ขวัญก็จะมาเกี่ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ว่าเราจะขึ้นตรงไหนดี อ่ะ โอเค เกี่ยวเส้นขาเดียวนะคะ ในแถวที่ห้านั่นเอง หรือการถัก สอง เอ็กซ์ วี ไว้นะคะ ปึ๊บ ลอดออกค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่ จากแถวที่แล้วเราขึ้นโซ่ หก ห้า สี่ เนาะ แถวนี้เราก็จะขึ้นโซ่ ห้า ค่ะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า จากนั้นเราก็ถอยกลับ ถักตัว C ลอดผ่านให้หมด หรือการถักรอหอนั่นเอง จิ้ม ลูด ปึ๊บ สอง สาม สี่ แล้วก็เกี่ยวที่ฐานตัว C ยืดหัวเขานิดนึงนะคะ เป็นการผ่อนน้ำหนักมือ ถ้าไม่ผ่อนงานจะห่อนะคะ เว้นหนึ่งหลัก จากนั้นแล้ว
เหมือนเคย
เกี่ยวลอดผ่าน ลักษณะการถักแบบนี้นะคะ ก็คือการถักแบบ F L O หรือการถักเส้นหน้านั่นเส้นผมแถวที่สี่นี้นะคะ
ในเส้น
เราก็จะมาเกี่ยว F L O ตรงแถวที่สามที่เราได้ถักขาเดียวไว้นั่นเอง โอเค ขวัญก็เปลี่ยนสีใหม่ไปเรื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เออ ขึ้นเชือกกระตุกนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่ ในแถวนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่สี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง เอ่อ รวม รวมตรงฐานด้วยนะคะ สี่ จากนั้นแล้วก็วกกลับมาสามตัว สี่ ค่ะ หนึ่ง คือมองไม่ค่อยเห็น <laughs> สอง แล้วก็เกี่ยวหลักที่สาม แล้วก็อย่าลืม สี่ ที่ตัวฐานด้วยนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือเว้นหนึ่งหลัก นะคะ กล้องเบอร์อีกแล้วขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นกันนะคะ ก็คือการถักแบบรูปแบบเดิมเพียงแต่ลดจำนวนโซ่ลงก็ค่ะ โอเค แถวที่หนึ่งเราก็จิ้มแล้วก็ถักเหมือนกับแถวที่ แถวที่สองนะคะ ที่เราได้ทำตัวนี้ไว้นะคะ ก็คือสี่โซ่สามตัวสี่นะคะ ปิดรอยตรงช่วงจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เอาเข็มไหมพรมนะคะ สอดเก็บหนวดทั้งหลายทั้งแหล่นะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เก็บหนวดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปแปะบนหัว จะไม่เก็บก็ได้แต่ระวังเวลาตอนที่เย็บแล้วมันจะทะลุโผล่ขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ ก็เป็น sample ตัวอย่างให้ดูสำหรับวิกผมแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วขวัญก็ทำสีเดียวไว้แล้วแหละ แต่ว่าเออเอาเป็นในคลิปวิดีโอให้เป็นตักสีนะคะ เราจะได้เห็นความเป็นชั้นว่าแต่ละชั้นเขาเป็นยังไง หรือถ้าใครไม่ชอบ กลัวจำยากนะคะ ก็เอาอย่างตัวสีเขียวนี้เลยก็คือถักไปเลยค่ะ แบบเดียวทุกแถวทุกชั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูสีจริงกันดีกว่าค่ะ ประธานาธิบดีสโนใน Hunger Game ภาคล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้สีก็จะประมาณนี้ อันนะแพ้ผู้ชายผมบลอนด์นะจ๊ะ ก็ถ้านึกไม่ออกเออจะเป็นเออเดโก มัลฟอยก็ได้นะ เอาเป็นว่าแล้วแต่นะคะ ก็ทรงนี้นะคะ บางคนก็จะเรียกทรงอนิเมะนะคะ ก็จะออกแนวยุ่งๆนิดนึงนะอ่ะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับวิกผมเด็กผู้ชายนะคะ ในสไตล์แบบ หยิกยองหยอยแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบลักษณะงานเรียบๆนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยหาเวลาทำแล้วกันนะจ๊ะ ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ วิกผมของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ เกริ่นไว้ก่อนนะ จะได้ทำเมื่อไหร่ยังไม่รู้ก็ถ้ายังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าขวัญขึ้นคลิปวิดีโอตัวใหม่ยังไงก็จะได้รับชมกันวันนี้ไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ส่วนใครที่อยากจะถักผมตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวขวัญแปะไว้ท้ายคลิปวิดีโอค่ะ วันนี้ไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย